ในพุทธศาสนานั้น เราห้าม เบียดเบียน สัตว์ และมนุษย์ ด้วยวิธีการต่างๆ ประการแรกก็คือ ไม่เบียดเบียนโดยที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่น ทั้งคนทั้งสัตว์ด้วยวิธีต่างๆ ทั้งทางตรงทางอ้อม อันนี้ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ วันนี้จะกล่าวถึง ข้อห้ามข้อที่2การห้ามเบียดเบียนสัตว์และมนุษย์ข้อที่2ก็คือ ไม่ทำร้ายทรัพย์ของผู้อื่น การไม่ทำร้ายทรัพย์ของผู้อื่นนั้น ก็คือไม่ละเมิด สิ่งของข้าวของของเขา เช่นว่าไม่ลักทรัพย์ ไม่ฉ้อโกง ไม่จี้ปล้น ไม่หลอกให้เขาเสียทรัพย์ ไม่ขายสินค้าแพงขูดรีด ไม่กดราคารับซื้อ ก็หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ว่า ไม่ลักทรัพย์ ไม่ขโมยของเขาแล้วก็จบ มันไม่ใช่แค่นั้น มีข้อปฏิบัติหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องลักทรัพย์ก็คงไม่ต้องอธิบายนะ ใครๆก็รู้ว่า หยิบของเขาเข้าไป หรือแม้ว่าอาจจะทางอ้อมก็ได้ ไปยืมของเข้ามาแล้วก็ไม่ยอมคืนเขา โดยคิดว่าเจ้าของเขาคงไม่ว่าอะไร อย่างนี้ก็ถือว่าลักทรัพย์นะครับ ฉ้อโกง ฉ้อโกงคือตกลงกันไว้ว่า จะ ทำอย่างนี้อย่างนี้ จะจ่ายทรัพย์สินแค่นี้ เสร็จแล้วก็ไม่ให้เขา ไม่ให้ตามที่สัญญาไว้ อันนี้ก็ฉ้อโกง หรือการค้าขายบางอย่าง พ่อค้าขายของปลอมปลน ปลอม ของอย่างนี้ปลอมเป็นอย่างนั้น ปลอมเป็นของดีให้ได้ราคาแพง หรือว่าปน เอาของเลวปน อันนี้ก็ เป็นการลักทรัพย์เหมือนกัน การจี้ การปล้น ฉกชิงวิ่งราว อันนี้ชัดนะ ชัดเจน ว่าไปเอาของทรัพย์ของผู้อื่น โดยที่เขาไม่ได้อยากให้ เขาไม่ต้องการให้ ก็ไปข่มเหงเอาของเขามา ไม่หลอกให้เขาเสียทรัพย์ ไม่หลอกเขาเสียทรัพย์ เช่นว่า หลอกให้เขาไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็ ขาดทุนเจ๊งหมดตัวไป เดือดร้อน หรืออีกอย่างหนึ่งที่เห็นบ่อยๆก็คือ พวกขายตรงหลายชั้น พวกนี้ก็ สมคบคิดกัน เป็นโครงเลย เป็นโครงข่าย เป็นเครือข่ายเลย หลายชั้น หลายขั้นหลายตอน ของราคาถูกก็ขายให้แพง แล้วก็เอาเงินมาแบ่ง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 กัน ส่วนหนึ่งก็ส่งนาย อีกส่วนหนึ่งก็มาแบ่งกัน ของ100 บาทก็ขายเป็น1,000 บาท อันนี้ก็ถือว่า ฉ้อโกงอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้เขาเสียทรัพย์ บางทีก็ไม่มีอะไร รายได้ที่เกิดจากนำคนเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็เก็บค่าสมาชิกแล้วก็มาแบ่งกัน แล้วก็ขายกันต่อๆไป เรียกว่าขายคนนะครับ อันนี้ก็ฉ้อโกงนะ ฉ้อโกง ไม่ขายสินค้าแพงขูดรีด สินค้าบางอย่าง ราคาแค่นี้พอฉวยโอกาส พอเกิดความจำเป็นที่ผู้ซื้อเขาจำเป็นจะต้องซื้อก็ขึ้นราคาแพงขึ้นไป โดยที่ไม่มีสาเหตุอื่นต้นทุนก็ไม่ได้สูงขึ้น แต่ขูดรีดเขา แล้วสร้างความร่ำรวยได้ แต่คนที่ร่ำรวยมากๆอ่ะ ร่ำรวยมากๆนะไม่ใช่ร่ำรวยจากความขยันขันแข็งตามปกติ แต่พวกนี้ล้วนแล้วแต่ขูดรีดทั้งนั้นนะทางตรงทางอ้อม อีกอย่างหนึ่ง การกดราคารับซื้อสินค้า เราซื้อของเขา ของเขาราคาควรจะได้100 บาท ไปกดให้เหลือ20 บาท เพราะเห็นว่าเขาไม่มีอำนาจต่อรอง นี่ก็ไปกดราคา นี่ก็ถือว่าเป็นการ ตระกูลเดียวกับลักทรัพย์ทำร้ายผู้อื่น หรือว่าทำร้ายทรัพย์สินของผู้อื่น นี่เป็นการ เบียดเบียนนะครับ การเบียดเบียน บางที เรื่องของสัตว์เหมือนกันครับ ดูให้ดีนะ ว่า สัตว์บางอย่างเขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินอะไรอยู่ก็ไป เอาขโมยเข้ามาไปเอาเข้ามา อันนี้ก็ลักทรัพย์เหมือนกัน แต่ว่าลักทรัพย์ของสัตว์นะอันนี้ก็ ถ้าผู้ที่เคร่งศาสนาพุทธศาสนาก็ไม่ควรจะทำ นะไปขโมยของของเขาทรัพย์สินของเขา ครับ การที่ไม่ทำร้ายผู้อื่น นะในเรื่องทรัพย์ เนี่ย มันก็จะมีอานิสงส์นะครับ คือมีผลที่เกิดขึ้น ผลที่เกิดขึ้นก็ได้กล่าวไว้แล้วมีผล3ข้อนะครับ คือชีวิตอนาคตจะไม่ตกต่ำ แล้วก็ ไม่มีกินมีใช้ เราจะมีกินมีใช้ไม่ขาดแคลน แล้วก็มีจิตที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นความสุขอย่างสูง ครับ เพราะฉะนั้นในข้อ2เรื่องของการไม่ทำร้ายผู้อื่นทางด้านทรัพย์สิน ก็มีดัง ที่กล่าวนี้นะครับ